สวัสดีครับ พบกับYONJUNG Channel นะครับ ตอนนี้หลังจากเรารับประทานอาหารแล้วเราก็มาต่อที่ snow tube นะครับ ก็คือมาเล่น snow กันนะครับ เล่นหิมะกัน พาเด็กๆมาเล่นนะครับ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมก่อนจะชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับYONJUNG Channel นะครับ เดินกินเที่ยวแบบสบายสไตล์YONJUNG Channel นะครับ ตอนนี้เด็กๆรอกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า snow tube นั้นสนุกแค่ไหนนะครับ เป็นครั้งแรกที่YONJUNGมานะครับ วันนี้ ครับ ตอนนี้เราก็นี่ครับมาถึงอ่าลานเล่นสกีนะครับ นี่ อาจจะไหลจากทางโน้นมานะครับ มาถึงตรงนี้เลย เดี๋ยวเราดูว่า จะไปถึงไหนนะครับ อันนี้ทีมงานที่จะมาเล่น snow tube นะครับ เด็กๆแล้วด้วยอ๋อโดนทิ้งหลายรอบแล้ว คนที่ถูกทิ้ง โอ้ สวัสดีครับ มาเล่นอะไรเนี่ย
อ่าน่าจะใช่
นี่ครับทีมงานเราจะไปเล่น snow tube กันนะครับ
เจลิสมามัดผมมา
แพงยิ่หาย ค่าจอดอีกสิบสองอ่ะโอนเข้าไปอีกอ่ะ
โอ้ยโอ้ยติดแหวนแหวนแฮมโอ้ฟังเหรอฟังเหรอ
เอาไปขึ้นทางบนมั้งกะขึ้นไปบนมั้งกะ
ใช่แล้วพี่ก็ไถ
จริงเหรอ กางเกงไม่เลอะหมดเหรออากาศเริ่มเย็นแล้วครับตรงนี้
อ๋อนี่มันที่มันกด
ไหนคู่ไหนร้อยหกสิบหกคู่นี้เหรอ ที่ที่หน้าบ้านYONJUNG Channel นะห้าบาทอ่ะ
เฮ้ยพ่อ พ่อเอาติ๊กเก็ตในรถ
ฮะ
กระเป๋าสีดำแม่
สนุกสนานกันใหญ่นะเด็กๆ
มาแล้ว สวัสดีครับก่อน เออเพราะว่า ลูกคนเดียวแล้วลูกสองคน
ตอนนี้เราก็ทีมงานเราพาเด็กๆเข้า snow tube นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ แต่จะมีเสียงเพลงดังนิดหน่อยก็ไม่น่าเป็นไรนะครับ เป็นเสียงเพลงจากลานสเก็ตนะลานสกีนะครับไปทำไมทางโน้นเข้าอุโมงค์ไปก่อนนะครับ
เจมเปลี่ยนเป็น water park เหรอมั้ง เจม ผมก็ว่านะ water park น่าจะห้าสิบกว่า เออ นี่เจ็ดสิบห้านะเว้ยเนี่ย
รีบเลยอะ ก็มาถึงแต่เที่ยงครึ่งได้นั่งหลังครึ่งเกือบสองโมงอ่ะ อุ้ยน่าเล่นอยู่นะ
YONJUNG channel
เรื่องเลยอะ
โอ้มาแล้ว มาถึง snow แล้วนะครับ
มีแว่นนี่หว่า อ๋อแต่มันไม่ได้ชันไง แล้วน่าจะมาตรงนี้เลย
นี่ครับเขาเรียกว่า snow tube นะครับ ตรงนี้เราก็ให้ ให้ผู้ใหญ่นั่งโต๊ะมีโต๊ะนั่งชมนะครับ เราก็จะนั่งโต๊ะแถวนี้ดูนะครับ เด็กๆเขาเล่นมา จะไหลลงมาตรงนี้นะครับ โอ้ตรงนี้มีเสียงเพลงไป หนีไปก่อนหนีไปก่อน
ให้เจโฟมาเลยก็บอกหน้าให้เจโฟเข้าไหนเจโฟไปดิ
นี่ครับขาขึ้นเราก็ต้องจะลากนั่นน่ะเห็นไหมเห็นเด็กๆลากขึ้นไปไหม ตรงโน้นนะลากขึ้นไปทางโน้นนะครับ อ๋อไม่ลากมันมีบันไดเลื่อนครับ นะ นี่ก็เขาลาก มีบันไดเลื่อนขึ้นไปข้างบนสุดๆพุ่นนะครับ แล้วก็ไป จะไปตรงนี้ เดี๋ยวก็ไหลลงมานะครับ นี่ครับ ตรงโน้นมีคนที่รอปล่อยเด็กๆลงมาอยู่นะครับ ตรงโน้น ลงมาดูนะครับตรงนี้ ครับคนปล่อยเด็กๆลงมาตรงนี้นะครับ นี่ครับถ้าใครหนาวก็จะมี เตาไฟให้ผิงหนาวนะครับนี่ นี่น่าจะเป็นถ่าน ถ่าน ครับ ใครหนาวก็จะมาผิงไฟตรงนี้นะครับ
มันน่าจะมีเบียร์ขายด้วยเนาะ เนาะ
ยังจังอย่ามานั่งผิงไฟตรงนี้ดีกว่าเนี่ยโอ้ย โอ้อุ่นว่ะ บริการอย่างดีบริการให้ผิงหนาว ใครหนาวก็มานั่งตรงนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็รู้สึกหนาวหนาวแล้วนะครับหนาวเราก็มาผิงไฟตรงนี้เห็นไหม มันมีไฟให้ผิงเนี่ย นี่เป็นทีมงานเรานะครับ ทีมงานมาจากนิวยอร์กนะครับ
ไม่เลยตั้นมันเล็กไป น่าดูดิ ไหลลงมาเร็วอยู่อะ
ได้แค่นั้นแหละ ครับตอนนี้เราก็ถึงบ้านบ้านพักแล้วนะครับ บ้านพักที่ โพโกโน่นะครับ อันนี้รถของเจ้าของร้าน เจ้าของร้านอะไรนะ
อ๋
สวัสดีครับ
อยูทูบเปิดมาแล้วเจ้าลงไปแบบ
อ่า ก็มาแล้วแว่นเนี่ยโอ้โหเออ
ฮะ โดนอยู่ในช่องก็สองคลิปแล้ว สวัสดีเจ้า
ส วัสดีเจ้า เป็นไงสบายดีกว่าครับ
สบายดีเจ้า
สาวเจียงใหม่เด้อเจ้าของร้านกำไรนะครับ
โอเคต่อต่ออินเทอร์เน็ตได้ละลองต่ออินเทอร์เน็ตดู ไม่ของใช้
นี่เชฟใหญ่แล้วนะครับสวัสดีครับ
ดีครับพี่
เชฟดัง เชฟดัง
เชฟดังของเราเนี่ย
เชฟดังเชฟดัง
วันวันนี้ตามมากินอาหารเชฟดังแล้วแล้ว
กินก๋วยเตี๋ยวครับ กับ
เออ
บาร์บีคิวนิวยอร์ก steak off ครับ
เออ
เจ็ดเจ็ดตัว
นี่เราถึงบ้านแล้วนะครับบ้านพัก
แล้วก็สองสามเนาะนี่ถูกเนาะ แล้วก็เจ็ดเจ็ดตัวใช่ไหม
ดูแล้วก็
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
บรรยากาศเหมือนที่เราไปจอร์เจียป่ะเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นสระน้ำป่ะเนี่ย เนี่ยน่าจะเป็นสระน้ำ โหนี่ครับ เรามาขึ้นเขากันนะครับวันนี้ นี่บรรยากาศที่โปโกโน่นะครับ บรรยากาศเหมือนไปเราไปจอร์เจียแล้วไป แถวนั้นแหละครับโอ้โหมีบ้านโน่นอีกหลังหนึ่งเป็นบ้านพัก ตากอากาศนะครับ น่าจะไม่มีสัตว์อะไรหรือเปล่า กลับไปแล้ว
ยัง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 บอกก่อนเออโทรก่อน
ผมยังไม่โอน
บอกเธอเนี่ยกระจกก็แตก
บ้านหลังนี้บอก
อ๋ออ๋อเออเออเจมส์ถ่ายไว้
ผู้ถ่ายกับเจเจมส์
ถ่ายไว้กำเนอร์เดี๋ยวมันจะยึดเงินประกันนะ
นี่ครับเนี่ยเนี่ยเรามีคลิปอยู่ครับ
<laughs> มันพอมาหันเจ้าขอซูมคีบกำเลย
กระจกซูมคลิปด้วย โอ้
โอ้
ถ่ายหัก
นี่นี่
อะไรอะไรหัก
นี่
ไม่หักมันหลุดออก
เขาไม่ได้คีนให้เรานะ
ให้อยู่ในบ้าน
แล้วก็เก็บ
ครับตอนนี้เรายังเข้าบ้านไม่ได้นะครับ รู้สึกบ้านว่าจะไม่ตรงปกนะครับ ข้างในมีไฟ มีไฟด้วยแต่ว่าเข้าบ้านไม่ได้ครับ ครับตอนนี้ตอนนี้ทีมงานก็จะมีปัญหาเข้าบ้านไม่ได้ครับต่างคนต่างหนาวครับตรงนี้ นี่ บรรยากาศ มันนอกมันนอกนะครับชนบท ตอนนี้เข้าได้แล้วครับเขาเปิดประตูทางโน้นให้นะครับ แต่ไม่รู้จะใช่บ้านหลังนี้ไหม
ยูทูบเบอร์
เอาละครับเดี๋ยวรอ รอจ่ายตังค์อีกครึ่งหนึ่งนะครับ หนูดิเออ ที่เข้าไม่มีมาเข้าทางนี้ดูดิ
ตรงปกวะล่ะ
โอ้นี่ครับ
ไม่เราทายจะคอนแทคอยู่แล้ว
ไม่อันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้ดู
เป็น โซฟาแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องคาราโอเกะป่ะ
อ๋อพี่เปียส้มทองคำนี่ไง อ่าอันนี้แสดงว่าตรงปกนะคะ
ใช่ไหมต้อง
ยูทูบเบอร์เจ้า
อ่ะใช่ไหม
ส้วมทองคำเจ้า
เออ
เป็นทองเป็นทองคำผสมทองคำขาวเจ้า
ทองคำเหลือง
อัน
มาสายเหลืองนี่เลยเหรอ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ น้ำนะ เล็กนะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
โอ้ ห้องน้ำ เป็นตรงปกอยู่ครับแต่ว่าข้างนอกนี่จะ โทรมๆนิดหนึ่งนะครับ นี่โอ้โหมีเตียงสองชั้นสี่ สองเตียงครับห้องนี้ เหมาะสำหรับ แพ็คคู่นะครับ อ๋อนี่มีห้องโอ้ห้อง ห้องน้ำอ่างทองคำด้วยครับมีอ่างจากุชี่ด้วยนะ โอ้โหนี่ราคาเท่าไหร่วะพันแปดหรือเปล่าเดี๋ยวลองถามดูก่อน นี่ก็มีอีกหนึ่งห้องนะครับ เตียงใหญ่นะครับ สองห้อง หนึ่งห้อง สองห้อง สามห้องนะครับ อันนี้ห้องห้องหนึ่งสามห้องนะครับ ห้องน้ำก็โอเคนะครับ ห้องอาบน้ำ อ๋อนี่มันชั้นสองเลยดีกว่าเราต้องลงลงดูไปชั้นล่าง นี่ที่เราขึ้นมาชั้นสอง
หิวข้าวแต่ตักน้ำ
ไม่ต้องสนใจแล้วค่ะ
มือกันลีลา
หรือว่า
โอ๊คดูห้องน้ำตรงนี้ดิ
หรือว่าที่มันไอ้นี่เปล่าที่มันไม่ได้ล็อกเพราะว่ามันมีคนอยู่แล้วเขาออกไปข้างนอกกัน
รอให้เขามา
ผมไม่น่าจะมีนะพี่ไม่มี
ไม่ต้องมีของบ้างเดี๋ยวของก็ไม่มี
แม่จะไม่เดินขึ้นบนขึ้นลงใช่ไหม
เออ เข้าว่า
นี่เตียงสองชั้นนะอืม เอาเลยเหรอนึกว่าไม่ใช่บ้านหลังนี้อาจจะไม่ใช่นะ
เอาละ
นี่ห้อง ฮะ เอาแล้วเหรอ โอเคแล้วนะ โอ้มีเตียงสองชั้นด้วย โอ้นี่เข้ามาทางนี้อ่ะ ดูเซ็กครับ ผมมีโต๊ะสนุกเลยเนี่ย
อ๋อนี่
นั่นก็ เข้ามาทางนี้ใช่ไหม นี่ที่เข้าไปสระน้ำนะครับ
นี่ห้องซาวน่าอยู่นี่พี่ยนต์
ไหน <laughs> ซาวน่าเลยเหรอ อ๋อนี่เหรอโอ้มันอุ่นเหมือนกันเนี่ย
โอ้โห ยวบลงมาอย่างนี้เลย
น่ากลัวป่ะ
ไม่มันทำกันลมอุ่นไว้ไงกันกันอุ่นไว้
ทำไมมันเตี้ยขนาดนี้
มันเป็นมันเป็นสระที่มันทำขึ้นมาเอง มันไม่ได้ผ่านกันเลย มันทำกันหนาว
นี่ครับนี่คือสระน้ำนะครับ สระที่ว่ายน้ำน้ำอุ่นไหม
น้ำอุ่นครับน้ำอุ่น
โอเคปิดตัวเดี๋ยวหนาว
ไม่แต่เรื่องของเรื่องคือไอ้นี่ทำไมมันยวบเงี้ย
มันเป็นอย่างนี้แหละพี่
มันไม่หักมาเหรอ
มันมีน้ำอยู่บนไง
มันเป็น เป็นฝนหรือเปล่าน้ำฝนตกมันหรือเปล่า
มันมีน้ำอยู่บน
ในรูปมันไม่ควรเป็นแบบเนี้ย
ข้างนอก เป็นสนามเด็กเล่นนะครับตรงนู้น อันนี้คือสระน้ำนะครับ รู้สึกว่า ไม่ตรงปกเหมือนในรูปนะครับ นี่มันน่าจะเอาน้ำใส่ด้วยก้ามันเป็นป้องๆนี่ดีกว่าล้ม ไปครับไปครับ
พี่อย่าเพิ่งโอนให้หมดเพราะว่าเดี๋ยวสระว่ายน้ำเราก็ไม่ต้องเอาแล้วไม่น่าใจหรือว่าเดี๋ยวฉันน่ะอยากได้แค่สระว่ายน้ำตรงนี้ฉันเปลี่ยนใจละแค่เนี้ย เราก็อ้างว่าเรายังไม่ได้เข้าเออ ไม่งั้นถ้าพี่โอนเข้าให้หมดอ่ะจะโอนกลับมา
ไม่พอสระว่ายน้ำมัน
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ครับ ตอนนี้ก็หลังจากดูห้องครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็เชฟบรรดาเชฟเชฟทั้งหลายก็
ย่างไงกุ้งย่าง
กำลังทำอาหารกันนะครับ
ให้แจกเลยน่ะ
วันนี้มี
แจกกุ้งอ่ะ
วันนี้มีอะไรบ้างครับ ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เตี๋ยวครับพี่เตี๋ยวเรืออยุธยา
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะครับ วันนี้วันแรก
เตี๋ยวเรืออยุธยาครับผม
นี่เชฟใหญ่นะครับ
ข้าวใครหุงเนี่ยใครเอาหม้อหุงข้าวมาดีกว่า
อันนี้ อุปกรณ์
แล้วได้กินข้าวมันไง ฮะ
มาแล้วเจมมามาอยู่เจมมามาอยู่
โอ้หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวโคตรน่ารักเลยอ่ะ เออรู้งี้เอามาอย่างละสิบสิบห่อดีกว่าแป๊บเดียวก็หมดก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
นี่มี อันนี้มะละกอนะครับโอ้โหตำกัน
ไอรีนไอรีนอย่าดิ้นสิลูกไอรีนอย่าดิ้น
กินทั้งหมู่บ้านนะครับ <laughs> อันนี้ลูกชิ้น
แม่ไม่ต้องไปอุ้มมันให้มันเดินแค่เดินสาม
นะครับ
สิยอม
อันนี้
แอมเจแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวโทรไปหาได้
น้ำจิ้มน้ำจิ้มอันดับหนึ่งนะครับ
อุ้ยไอรีนจะตกบันได ไอรีนจะตกบันได ไอรีนจะตกบันได
ครับตอนนี้ก็เราก็ จะขนของเข้าบ้านก่อนนะครับ แล้วคืนนี้เราก็จะมีกิจกรรมอะไรก็ รอติดตามดูคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลาบรรยากาศที่ เย็นๆหนาวๆนี่ก่อนนะครับตอนนี้บ้านยังก็ รู้สึกว่า ไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่นะครับ กำลังเคลียร์ปัญหากันอยู่ เจ้าของบ้านยังไม่มาแต่เราจ่ายเงินไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ กำลังโทรศัพท์อยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยว จะขนของอะไรเข้าบ้านกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับYONJUNG Channel นะครับ แล้วเจอกันอีกคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย